ไข่ดำ
สวัสดีค่ะ คนสวยทำอะไรคะ อะไรนะคะ หนูจะทำการบ้านเหรอลูก วันนี้ครูให้การบ้านมาเยอะไหมคะ เขียนดีๆนะลูก เขียนมือขวานะคะ เออ มือขวานะอย่าอย่าให้ปากกาโดนมือสิลูก เดี๋ยวมันเปื้อนนะคะ ระวังด้วย ระวังด้วย โอเค ระวังโดนเสื้อนะลูก เอาใส่กระดาษพอนะคะ เริ่มหรือยัง ยังเหรอคะ โอเค เขียนได้แล้วลูก เขียนได้แล้ว หนึ่ง สอง สาม เขียนดีๆสิลูก เสร็จหรือยังคะ ยังเหรอ ยังทำไมไม่เขียนนะลูก เรางานเปื้อนนะ โอเค นี่ไงพ่ออยู่นี่ไงลูก นี่ไงวันนี้พาน้องผ้าไหมมากินอะไรนะเว้ย
ชาบูเช็คอิน
ชาบูเช็คอินนะครับ
สาขาพลพิสัยคนเยอะมาก
สาขาพลพิสัยคนเยอะมากเลย น้องผ้าไหมวันนี้ออกมาทานข้าวนอกบ้านนะคะ ใช่ไหมลูก มองดูอะไรอ่ะลูก คนเยอะจังเลยลูกเต็มร้านเลยเห็นไหมจ้าเอ๋เอาลูกทำการบ้านต่อเสร็จหรือยังคะ ยังก็ต้องทำให้เสร็จสิลูก นั่นแน่